สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเนี่ย สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ เห็นอะไรไหม ลูกตาล ลอยในถ้วยนะ ไม่ได้ลอยแก้วนะคะ เชื่อมไหม แต่ก็มีน้ำเชื่อมอ่ะ แล้วก็ใส่มะพร้าวด้วยนะคะ แล้วลูกตาล หาบ่พ้อเด้ บ่แม่นขนมบักตาลเด้นี่ค่ะ อันขนมบักตาลนี่ใส่หน่วยสุกค่ะ ลูกตาลนี่ใช้อ่อนนะจ๊ะ ประโยชน์และสรรพคุณของลูกตาล วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับลูกตาลนะคะ ที่อยู่คู่คนไทย อยู่คู่คนไทยมานานเลยนะ ตาลโตนดมาเนี่ย ตาลมีทั้งหมด 2 สายพันธุ์หลักๆ คือตาลบ้าน เป็นตาลที่มีจำนวนของเต้าจาน ในแต่ละผลประมาณ 1 ถึง 4 เต้า และยังมีสายพันธุ์ย่อยอีก 3 สายพันธุ์ได้แก่ ตาลหม้อ ตาลไข่ และตาลจาก ตาลป่าหรือตาลก้านยาว ชนิดนี้จะมีผลเล็ก มีสีเขียวคล้ำ มีเต้าอยู่ 1 ถึง 2 เต้า ลำต้นเขียวสดและก้านใบยาว และไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนัก ซะเลย เปิดแฟลชซะเลยนะคะ คุณค่าทางโภชนาการของลูกตาลอ่อนนะคะ 100 กรัมนะ พลังงาน 47 แคลอรี่นะคะทุกคนเนาะ กินมื้อนี้คาร์โบไฮเดรตสิบ่หลายติ คาร์โบไฮเดรตถึง 9 กรัมเลยนะ โปรตีนอีกนะคะ เส้นใยไขมัน 1 กรัมนะคะ น้ำ 88 เขามีน้ำเยอะมากนะ 88.5 กรัมนะคะ มีวิตามิน B ด้วย วิตามิน B1 B2 B3 นะคะ วิตามิน C 2 นะคะ วิตามิน C เนี่ย 2 มิลลิกรัม มีแคลเซียมด้วยนะ 6 มิลลิกรัมนะคะ มีธาตุเหล็กนำนะคะ 1.7 มิลลิกรัมนะคะ มีธาตุฟอสฟอรัสอีก 20 มิลลิกรัมนะคะ น่าทานมากเลยนะทุกคน น่าทานมากเลยนะทุกคน อร่อยไหมก็อร่อยสินะคะ แต่ว่านะคะ ประโยชน์ของลูกตาลค่ะ สรรพคุณลูกตาลนะคะ มีคาร์โบไฮเดรต กินแล้วให้พลังงานไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้อิ่มนานค่ะ หรือท้องอืดพร้อมเนี่ย ว่ามันขับถ่ายดีนะ กินเยอะก็ไม่ดีนะคะ ท้องอืดอีกต่างหากนะคะ ใครที่ธาตุเนี่ยค่ะ บ่ตรงกับนี่แหละเนี่ย เรานี่แหละธาตุไม่ค่อยตรงกับลูกตาลเท่าไหร่นะคะ กินแล้วค่อนข้างที่จะท้องอืดอะไรทำนองนี้ มีแคลเซียมนะคะ มีแคลเซียมช่วยเสริมสร้างเนี่ยกระดูกแล้วก็ฟันให้แข็งแรงค่ะ ช่วยละลายเสมหะในลำคอ มีฤทธิ์เย็นนะคะ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย แก้กระหายน้ำ กินเราจะชุ่มเย็นดีนะคะ แล้วก็มีจาวตาลด้วยนะ จาวตาลมีฟอสฟอรัสค่ะ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ ต้นตาลอยู่แถวบ้านเยอะๆเนี่ย ว้าย บ่หวาดบ่ไหวค่ะ คือถ้าลูกเขาสุกแล้วเขาจะหล่นลงดินไงนะคะ แล้วเขาก็นะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปเหยียบย่ำไปค่ะ หน้าแล้งมานะคะ เขาก็สิเป็นจาวนะคะ เขาก็จะเกิดหน่อขึ้นมานะคะ เราก็จะไปเก็บนะ ไปดึงมาแล้วก็มาผ่าจาวกินนะคะ เหมือนกับที่อินเดียเขาทำ อร่อยมากนะ จาวตาลกับจาวบักพร้าว จาวอันไหนแซ่บ จาวตาลแซ่บก็จาวบักพร้าวเด้อเนี่ย เคยกินไหมเราเนี่ยนะ อืดๆอยากๆอีหลี <laughs> กินหน่อยจาวตาลนะ จาวตาลนะ มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ช่วยส่งเสริม ฟันให้แข็งแรงด้วยนะคะ รากก็นำมาต้ม ดื่มกับน้ำแก้อาการร้อนในกระหายน้ำค่ะ กาบเนี่ยค่ะ กาบใบสดเอามาอังไฟค่ะ บีบเอาน้ำเนี่ย อมรักษาปากเปียได้น้ำนะคะ รากต้มกับน้ำดื่มนะคะ ช่วยขับเลือดได้นะจ๊ะ รากตาลหรืองวงตาลนะคะ นำมาต้มกับน้ำดื่มช่วยขับพยาธินะคะ ใบตาลก็ช่วย แก้นะคะ อาการกระสับกระส่ายนะคะ ของสตรีนะคะ หลังคลอดบุตรด้วยนะคะ เปลือกตาลก็นำมา หรือกะลาตาลนะคะ นำมาเป็นยารดกรดนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อทุกส่วนของตาลนะคะ มีประโยชน์นะคะ กาบตาลนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย สมัยก่อนถ้าเป็นกาบตาลนะ กาบนะคะ ก็จะเอามานะคะ ทุบๆๆนะคะ แล้วก็หีด โอ้ย ก็สิหีดได้นะ หีดเฮ็ดหยัง หีดเฮ็ด ทำเป็นไม้ตัดหยากไย่อะทุกคน ไม้อันต่อยหยักใหญ่แหม ไม้ต่อยหยากไย่นะคะ สมัยก่อนจะทำมาจากกาบตาลนี่แหละนะคะ ก็สิหีดได้นี่ จมแล้วจมแล้วจมอีกนะคะ จมหน้าจมหลังค่ะ <laughs> จมเพราะว่ากว่าจะนั่ง โอ้ย หลังขดหลังแข็ง ถ้าจะซื้อในเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละนะคะ เขาจะใช้พลาสติกกัน หรือไม่ก็ใช้เป็นนะคะ กระป๋องน้ำกันแล้ว กระป๋องน้ำพะนะ ขวดน้ำพลาสติกแล้วนะจ๊ะ ประโยชน์ของลูกตาลสรรพคุณเยอะหวานอร่อยหน้าร้อนนี้ได้กินนะคะ อันนี้เหรอ อันนี้ก็เนี่ย จริงๆแล้วเขาก็ทำเป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ สำเร็จรูปมาแล้วเนี่ยค่ะ สำเร็จรูปมาแล้ว แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะ ที่อื่นก็ยังมีอยู่ ตลาดก็ยังมีขายอยู่นะคะ ปะปายนะ ลูกตาลนี่ลูกตาลสดนะคะ ไม่ใช่ที่เขาสำเร็จรูปนะ เอามาทำเนี่ยนะคะ ประโยชน์ของลูกตาลค่ะ ผลไม้หน้าร้อนรสหวาน ทำได้หลากหลายเมนูค่ะ สดชื่นอร่อย เรียกว่า เข้าหน้าร้อนทีไรลูกตาลลอยแก้วต้องมานะคะ ฝนตกก็ต้องมาค่ะ เราเลยนะคะ ต้องมาบอกสรรพคุณและก็ประโยชน์ของลูกตาลนะคะ บอกเลยว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ความหวานอร่อยแต่ประโยชน์ดีๆนะคะ มากมายเพียบเลยทีเดียวนะคะ ตัวอย่างนะคะก็พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแหละนะคะ ถึงแม้จะรสชาติหวานแต่ส่งผลดีต่อร่างกายมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรน่าสนใจนะคะ ก็เยอะแยะมากมายนะ ประโยชน์สรรพคุณของลูกตาล จัดอยู่ในวงปาล์มนะคะซึ่งแต่เดิมชื่อ โดยต้นตาลนะมีชื่อท้องถิ่นเรียกว่าตาลนาปรีตาล ตาลตาลใหญ่ตาลตะระโนดนะคะ ลูกโหนดเนี่ยเป็นต้นค่ะต้นตาลจัดเป็นพืชดั้งเดิมของทวีปแอฟริกานะคะและภายหลังได้ขยายแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะจนมีอยู่ทั่วไปในเอเชียเขตร้อนทั้งประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งพบทั่วไปนะคะทุกภาคของประเทศ และสามารถพบได้มากในภาคตะวันตกอย่างเช่นนะคะในจังหวัดเพชรบุรีนะคะสุพรรณบุรีอยุธยานครปฐมที่นั่นเขาจะทำนะคะในเรื่องของลูกตาลกันเลยนะคะก็มีหลายๆสายพันธุ์ที่พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะคะลูกตาลค่ะกระประโยชน์กับประโยชน์แล้วก็สรรพคุณนะคะตาลตาลโตนดนี่แหละนะคะประโยชน์ของลูกตาลสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะพลังงานเยอะนะ ให้พลังงานตั้ง47กิโลแคลอรี่เลยทีเดียวนะคะตาลลูกเดียวเนี่ยนะตาลเนี่ยตาลนี่แหละนะคะผลไม้เนื้อใส เนื้อใส ฉ่ำน้ำเนี่ยค่ะพร้อมประโยชน์ก็เขาก็มีโทษของเขาเหมือนกันแหละนะคะ ก็นี่คือ นะประโยชน์นะคะเล็กๆน้อยๆค่ะสาระเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาแบ่งปันนะคะให้ทุกท่านได้นะคะสำหรับรับฟังผ่าน LifeStyleBy ตุ๊กไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะรับฟังกับสาระที่แบ่งปันผ่าน LifeStyleBy ตุ๊กนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีนะคะ